ประวัติศาสตร์ในสมัยฉินซีฮ่องเต้
ค่ะ
มีปรมาจารย์สองท่าน
ค่ะ
ท่านหนึ่งชื่ออึ้งเจียกง
ค่ะ
ท่านหนึ่งชื่อเฮงเซียง เฮงเซียงเนี่ย ก็ ยืนยันว่า ดวงใครเป็นยังไงก็จะต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไป ไปปรับชะตากรรมไม่ได้ แต่อึ้งเจียกงก็บอกว่า ดวงชะตาใคร จะเป็นไงไม่สำคัญ ถ้าเอื้อที่จะปรับยังไง ก็มีสิทธิ์ปรับจากยาจกให้เป็นเศรษฐีได้ เพราะงั้นทั้งสองฝ่าย ก็โต้แย้งกันไม่จบ จึงตกลงกันว่า หาทดสอบ หาหา หาคนมาทดสอบ ถ้าใครแพ้ใครคนนั้นก็ต้องหลบจากสังคม ไปอยู่ใน ในที่ที่เป็นส่วนตัว ที่สังคม ไม่เข้าหา จากนั้นอึ้งเจียวกง ก็ไปตามหาคนคนหนึ่งเจอคนคนหนึ่ง ชื่อห่วมตัง อยู่ในเมืองเอี้ยน คนคนนี้เป็นขอทาน นะก็อยู่อาศัยอยู่ใน อยู่ในศาลเจ้าล้าง เช็คจาก วันเดือนปีเกิดแล้ว ก็ ก็มั่นใจว่าคนคนนี้เนี่ย ปรับจากยาจกเป็นเศรษฐีได้ เพราะงั้นก็เอาไปให้ <coughs> ให้เฮงเซียง ว่าคนคนนี้ เขาจะ เวลานี้ เป็นขอทานอยู่ แต่จะปรับให้เขาเป็นเศรษฐีได้ เพราะงั้นเฮงเซียงก็ เอาขึ้นดวงขึ้นมาดู นะพอดูเสร็จบอกว่าโอ้ เป็นไปไม่ได้ ดวงชะตาของเขาเนี่ย ตลอดชีวิตก็ต้องเป็นยาจก นะเปลี่ยนเป็นอะไรไม่ได้ทั้งนั้น อ่าก็ตกลงกัน ว่า โอเค ให้เวลา ไปไปทดสอบ แล้ว ถ้าใครแพ้ ใครก็ต้องหลบจากสังคม ไปอยู่โดดเดี่ยวคนเดียว เอ่อ เจียวกง ก็เอา ดวงของ ของห่วมตังคนนี้แหละ ไป ไล่หาจน เจอที่หนึ่ง นะเจอที่ที่หนึ่ง แล้วก็ อึ้งเจียวกงก็เห็นว่าที่ตรงนี้แหละ ที่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมเขาได้ นะแล้วก็ เรียกความต่างมา ทำพิธี นะดูฤกษ์แล้วทำพิธีประกอบ ทำเป็น คือคือสมัยนั้นก็เขาเรียกว่า เป็นเจ้าอุ้มเหมือนกันนะ เรียกว่าเป็นสุสานคนเป็น แต่ในสมัยนั้นเนี่ยเป็นได้ทั้งสุสานคนเป็น แล้วก็เป็นได้ทั้งสุสานคนตาย ก็กำหนดเสร็จก็บอกว่า ปีแรก เมื่อครบหนึ่งปี ทุกอย่างชีวิตประจำวันต้องเปลี่ยน แล้วพอครบห้าปี โอกาสเขาจะเริ่มต้นที่ มีมีแววเป็นเศรษฐีได้ ก็หลังจากทำเสร็จก็ต่างคนต่างไป ก็จะรอเวลาหนึ่งปี <coughs> เจียวกองก็มา มา มาพบห่วมตัง ปรากฏว่าห่วมตังยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เจียวกอง จึง ได้เรียกประชุมลูกศิษย์ ว่าที่ตรงนี้กับเลิกในวันนั้น หนึ่งปีจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่ปรากฏว่ามันไม่เปลี่ยนแปลง ช่วยมาวิจัยหน่อย ก็มีศิษย์คนหนึ่ง ถามขึ้นมาว่า อาจารย์และที่ตรงนี้เป็นที่อะไร เจียวกองก็บอกว่าที่ตรงนี้ คืออืมจัวเทียเลง โอ้พอ พอเจียวกองพูดถึงอืมจัวเทียเลง ก็ ก็ เข้าใจเลยว่าอืมจัวเทียเลง ขี่เชงต่อชื่อ เพราะงั้นต้องกำหนดตำแหน่งไว้ที่หู แต่เวลานี้ตำแหน่งที่ตั้ง มันไปอยู่ที่หน้าผากของงู ไม่ถูกแล้ว เพราะงั้นโอเค เข้าใจแล้ว เปลี่ยนใหม่ ดูฤกษ์ใหม่ เอ่อเพราะงั้นพอดูฤกษ์ใหม่แล้วก็มาย้ายที่ ไว้ที่ตำแหน่งที่หูของงู หูของพญางู อ่า แล้วฤกษ์ตัวนี้ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าหนึ่งปีเปลี่ยนแปลงเหมือนกันต้องหนึ่งครบหนึ่งปี จะเปลี่ยนแปลง แล้วสามปี ก็ ก็ก็ มีวี่แวว วี่แววไปสู่เป็นเศรษฐีได้ โอเคพอหลังจากทำเสร็จก็ต่างคนต่างไป พอครบหนึ่งปี เจียวกองก็มาตามหา ปรากฏว่า ว่าห่วมตังเนี่ย มีโอกาส ได้มาเป็นลูกเขยของ ของมหาหมัด เมืองเอี้ยนอพอเป็นลูกเขยมหาหมัดเมืองเอี้ยนเนี่ยไม่เป็นเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีแล้วอ่ะ แล้ว มหา อมาตย์เมืองเอี้ยนเนี่ยนะมันมีลูกสาวเพียงคนเดียว เพราะงั้น ก็ ให้ก็ไปหา แห่งเสียง ว่า ฉันเนี่ยชนะแล้วนะ ก็ตามแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ แห่งเสียงก็ตัวเองก็มาไล่ดูก็มาติดตามมาดู ก็พบเห็น ตัวบุคคลและเหตุการณ์ ก็เป็นจริงอย่างที่ เจียวกงพูด เพราะงั้น แห่งเสียงก็คือแพ้พนันละ ก็แห่งเสียงก็ไปหลบตัว ไปอยู่นอกสังคมโดดเดี่ยว เพราะงั้นแห่งเสียง ต่อมาก็ กลายเป็นมีชื่อว่ากุยเกาะจื้อ กุยเกาะจื้อเนี่ย ในสังคมฮวงจุ้ยเนี่ยทุกคนต้องรู้จักคำว่ากุยเกาะจื้อ มีชื่อเสียงโด่งดังใน ในสังคมฮวงจุ้ยมาก ขั้นตอน ของห่วมตัง ที่ได้ไปทำสุสานคนเป็น แล้วก็ปรากฏว่า ว่าวันหนึ่ง <coughs> ห่วมตังไปอาบน้ำที่แม่น้ำ ก็ปรากฏว่า ลูกสาว ของมาหมัด ก็ก็จะก็มาที่แม่น้ำ ในที่เดียวกันตรงนี้ เพื่อที่จะกระโดดน้ำตายฆ่าตัวตาย สาเหตุที่จะมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายเพราะ ใคร ที่ ที่จะมาแต่งงานกับลูกสาวมาหมัด ให้คนคนนั้นเนี่ยก็ต้องตาย แม้กระทั่งเพียงแต่ เอ่ยชื่อ รับปากว่าจะมาแต่ง ก็ตายละ เพราะงั้นหนึ่งรายสองรายสามรายสี่รายรวมสิบรายก็เป็นอย่างนี้ ลูกสาวคนนี้ ก็เลยคิดว่าเอ้ย ดวงเขาเป็นแบบนี้ถ้าขืนอยู่ต่อไป หนุ่มเนี่ยไม่รู้จะตายกี่คน เพราะพ่อเขาเป็นมหาอำมาตย์นี่ จะเรียกใครมา เป็นลูกเขย ก็มีอำนาจอ่ะ เพราะงั้นมันก็จะต้องทำให้ หนุ่มเนี่ยตายอีกไม่รู้กี่คนก็ไม่อยากอยู่ ก็คิดไป ไป ไปกระโดดน้ำตาย แต่พอมาถึง ริมแม่น้ำ
อืม
ใหญ่เนี่ยจะกระโดดน้ำตายก็เห็นหนุ่มมันอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำ
โอเค
ก็จะรอ รอให้หนุ่มอันนั้นขึ้นมา
อ่า
แต่ปรากฏว่าหนุ่มอันนั้นเนี่ยมันมีเสื้อผ้าขาดขาดอยู่ชุดเดียว
อ่า
เพราะงั้นมันก็ไม่กล้าขึ้นมาก็จะรอให้ ให้ ลูกสาวมหามาตย์ตอนนั้นไม่มีลูกไม่ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใครแหละ
สาว
ให้เขากลับไปก็จะถึงจะขึ้นมา สองคนก็ต่างคนต่างรอ รอจนถึงเอ๊ะมันจะค่ำแล้ว ทำไมทั้งยัง ยังไม่ขึ้น ลูกสาวก็ไปด่าหนุ่มเนี่ยทำไมไม่ขึ้น ไอ้ไอ้หนุ่มอยู่ในแม่น้ำก็มา ด่าลูกลูกสาวมามาว่าทำไมทั้งไม่ไปจะค่ำแล้วอยู่ตรงนี้ทำไม ทั้งรู้ว่าอ๋อ ลูกสาวมามาจะมากระโดดน้ำตาย แต่หนุ่มขึ้นมาเพราะไม่ได้เพราะไม่มีกางไม่ไม่ได้ใส่กางเกง ตัวร่อนจอนก็ไม่กล้าขึ้นมา อ่าตอนนี้ คุยทำไปทำมาก็รู้ว่าสาเหตุที่มากระโดดน้ำตายเพราะ ใครมาแต่งงาน รับเพียงแต่รับปากว่าแต่งงานก็ตายละ ก็เลยหนุ่มคนนี้ก็เลย บอกว่าอย่างนั้น มาแต่งงานกับฉัน เพราะฉันเป็นขอทาน
อ่า
เอ่อตายก็ไม่มีความหมายอะไร
อืม
เออเพราะก็อย่าเลย ตายเปล่า
อืม
ไม่เอาหรอก
อ่า
เออตอนนี้ คุยกันไปคุยกันมาโต้กันไปโต้มาผลสุดท้าย ลูกสาวมาหาก็ยอม ก็ตกลงกันบอกว่าโอเค เอ่ออีกสิบสามวันข้างหน้าจะมาดู หาก ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะบอกพ่อมาแต่งงาน ก็ต่างคนต่างกลับ
อืม
พอครบสิบสามวัน ให้ลูกน้องมาดูปรากฏว่าห่วมตังยังอยู่
อืม
เออก็ บอกพ่อ โอ้พ่อนี่โมโหมาก
อืม
แต่งงานกับใครก็ได้ทำไมต้องไปแต่งงานกับขอทานอ่ะ
อืม
ไม่ได้ แต่ไม่ได้ลูกสาวก็ไม่ยอม
อืม
ก็อยากจะฆ่าตัวตายอย่างเดียว พอสุดท้ายมาหมัดก็ต้องยอม ก็ส่งคนมา มาบอก ห่วมตังว่าลูกสาวจะแต่งงานเขา ห่วมตังก็ ก็ ก็ก็ ก็ดีใจ นะก็ ทำ ทำท่าทำทางบอกว่าอย่างนั้นให้ฉัน มีตังก่อน
อืม
แล้วถึงจะมาแต่ง เป็นขอทานขอได้เมื่อไหร่ถึงจะแต่งอ่ะ
อืม
ไม่ต้อง ไม่ต้องรอ โอเคไม่มีตังก็เอาตังไป
อืม
เออความตังมันก็ไม่เอา โอ้ มาบัดนี้ปวดหัวเลยไม่รู้จะทำไง ผลสุดจะจะให้มา มามีตำแหน่งทำงานก็ไม่รู้จักหนังสือ
อืม
เออก็เลย ผลสุดท้าย ก็เลยส่งคนมาสอนหนังสือ
อืม
ปรากฏว่าห่วมตังนี่ พอฟังพับก็จำได้ แล้วก็เข้าใจได้
อืม
เพราะงั้นเขาก็บอกว่าไอ้ที่ได้ยินพับก็จำได้เข้าใจได้เพราะมัน ไปอยู่ในตำแหน่งหูของพญางูอ่ะ
อ๋อ
อ่าพอได้ยินพับ ก็จำได้แล้วก็เข้าใจได้ อ๋อ ไม่กี่เดือน ก็ ก็ก็ ก็เขียนได้อ่านได้
อืม
เก่ง
อืม
ก็เลย มา มาหาตำแหน่ง ให้กับพ่วงตัง
อืม
พอได้ตำแหน่งพับ ก็ได้มาแต่งงานกับ ลูกสาวมหาหมาตย์ เออก็เป็นเศรษฐีแล้วอ่ะ